Mission to the Moon Podcast brought to you by Sasi Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนเนี่ย ทาง mintel นะฮะเขาก็มา present เป็น global trend นะฮะ global beauty and personal care trends นะครับเพราะว่าเราทางศรีจันทร์นี่ซื้อ service กับ mintel อยู่นะครับก็เลย มี Trend ใหม่ๆนะฮะก็มาอัปเดตกันนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมา คุยให้ฟังนิดนึงนะฮะเราคุยเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องอะไรต่างๆมาพอสมควรแล้วขอกลับมา ทำงานนะฮะทำงานที่ผมคิดว่าก็เป็นประเด็น ที่แม้จะไม่ได้อยู่ในวงการก็ฟังก็สนุกดีนะครับเพราะว่ายังไงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไอเรื่อง health and beauty เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิต เกือบทุกคนอยู่ละนะครับนะฮะก็ Trend อันที่เป็น driver หลักเลยนะฮะ driver หลักเลยเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของความรู้สึกของ well being อันนี้ผมขอใส่ ข้อมูลส่วนตัวหมายถึงว่า ความ <coughs> คิดเห็นส่วนตัวเข้าไปด้วยนะครับผสมกับ report แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้จะเจาะลึกใน report ไปซะทั้งหมดเพราะว่ามันจะละเอียดเกินไปมันยาวนะฮะ ภาพหลักของเรื่องของ well being เนี่ยนะคืออันนี้เป็นภาพหลักของโลกเลยนะฮะคือ คนเนี่ยเริ่มมองหา ให้ค่าแล้วกันให้ค่ากับเรื่องของ สุขภาพกายใจทั้งกายและใจเนี่ยมากขึ้นนะครับ คือก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวโควิด นะฮะ หลังจากบางประเทศเขาเริ่มซาซาลงแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้ เอ๊ะจริงๆบางทีความสุขที่เคยคิดว่าเป็นที่เคยมีที่เคยรู้สึกว่า อยากได้ของอยากได้อะไรเนี่ยมันน้อยลงนะฮะโควิดมันเหมือนมาจัด priority ใหม่เราก็ชอบพูดกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น Trend ใหญ่เลยนะฮะ physical mental wellness นะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมนะนี่คนก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นจริงๆมันต่อกับเรื่องแรกนะครับเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่นะฮะ อาจจะใช้เวลากับพื้นที่ใกล้ตัวมากขึ้นแล้วกันต้องใช้คำนี้ นะครับในอดีตเนี่ยเราอาจจะ เหมือนกับไปหลายๆหลายๆที่ใช่ไหมแต่ว่าการจำกัดการเดินทางช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้เราใช้เวลากับพื้นที่ใกล้ตัวมากขึ้นเราก็เลยใส่ใจมันมากขึ้นนะครับเริ่มต้นจากพื้นที่ใกล้ตัวที่สุดของเราก็คือที่บ้านนะฮะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีเนี่ย ไม่ได้หยุดพัฒนาเลยในช่วงโควิดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันใช้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตเรามากขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า เทคโนโลยีในช่วงโควิดมันทำให้อะไรที่เคยต้องไปปรากฏตัวนะตอนนั้นนะ มันก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับก็พยายามช่วยทีนี้พอมัน develop เร็วๆเนี่ยคนก็เริ่มเคยชินเนาะหมายถึงว่าเริ่มใช้เคยชินเนี่ยอะไรที่มันเคยเป็นของที่ อาจจะต้องทำแบบ physical ผมตัวอย่างกันอย่างเครื่องสำอางเนี่ย ทดสอบอะนะฮะ tester อะนะฮะ tester เนี่ยก็เป็นของอันหนึ่งที่หลายคนอยากลองก่อน แต่ว่าแน่นอนช่วงโควิดนี่ที่ร้านเขาเก็บ tester หมดนะครับไม่มีการใช้ tester แล้วในอนาคตก็เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า tester คนจะรู้สึกยังไงกับ tester นะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะฮะในการช่วยนะครับ แล้วก็พวก value ใหม่ๆ คือคนก็จะเริ่ม เปลี่ยน value เหมือนกัน จริงๆ อันนี้มันเป็นผมว่ามันไม่ใช่เฉพาะหลังโควิดหรืออะไรหรอกมันเป็น generation ละนะครับผมยกตัวอย่างนะสมัยก่อนเนี่ยเราพูดคำว่า เครื่องหนัง luxury เนี่ยเรานึกถึงแบบหนังวัวหนังจระเข้อะไรแบบนี้ใช่ไหมที่แบบแพงๆเดี๋ยวนี้คำว่าเครื่องหนัง luxury หรือว่าเครื่องหนังในยุคใหม่ที่คน generation ใหม่อยากซื้อหรือคนยุคใหม่นี้อยากซื้อเนี่ยนะฮะ มันอาจจะหมายถึงหนังที่ทำจาก พลาสติกรีไซเคิลอะไรแบบนี้ก็ได้นะเอาผมลืมพูดนิดนึงประเด็นหนึ่งน่าสนใจคือ เดี๋ยวนี้เวลาเขาทำ Trend พวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้กำหนดเป็นอายุนะฮะเขาจะพูดเป็นความเชื่อมากกว่านะว่าแบบคนกลุ่มนี้เชื่ออะไรนะฮะเพราะฉะนั้น persona ของคนเนี่ย ใน report ของ mintel ฉบับนี้มี 10 persona นะครับ ไม่ได้พูดถึงอายุ แต่พูดถึงลักษณะ นะครับลักษณะการใช้ชีวิตนะฮะ อะไรเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับ ตัวลูกค้านะฮะ คนจำนวนเยอะมากเลย นะครับ ซื้อของที่เกี่ยวกับความสวยความงามและของใช้ส่วนตัวออนไลน์มากขึ้นนะครับอันนี้ 38% ตอบของตลาดอเมริกาเนาะ แล้วก็ ยินดีจะแชร์ข้อมูล บางเรื่อง มากขึ้น นะครับประมาณสัก 27% ตอบว่าพวกแบบbiometric data เช่นข้อมูลกรุ๊ปเลือดนะฮะข้อมูลเรื่องของ ลายนิ้วมือพวกนี้นะฮะ ก็ยินดีจะแชร์มากขึ้น นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนี้ก็คือว่าคนชอบ live stream มาก นะพอพูดถึง beauty รู้สึกว่าไอ การใช้ live streaming เนี่ยมัน work มากนะครับคนจำนวนมากชอบอันนี้นะครับเพราะฉะนั้น live streaming แม้ว่าจะจบโควิดไปแล้วก็น่าจะยังอยู่อีกพอสมควรทีเดียวนะครับ เรื่องของ personalization นะฮะ personalization คือการทำให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้าคนนั้นคนเดียวเนี่ยในอดีตมันก็มีการทำ personalization แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการเข้ามาถึงของ AI นะครับการเข้ามาถึงของ AR VR ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันทำให้การทำ personalization เนี่ยง่ายขึ้นในขาเก็บข้อมูล ในขาการผลิตเองนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ทำให้การ personalization เช่น เหมือนถ้าเราเคยนึกออกมันเคยมีโฆษณาผสมสีบ้านที่ผสมได้เป็นหมื่นๆเฉดนะฮะ ไอ้เครื่องมือแบบนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีการใช้ในวงการเครื่องสำอางแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในทางทฤษฎีนะ มันสามารถทำได้นะครับ personalization แบบสุดๆเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ retail ecosystem ในอนาคตเนี่ยลูกค้าจะไม่ได้คือถ้าลูกค้าจะไปที่ร้านนะฮะ ลูกค้าจะไม่ได้ไปแค่แบบ ไปซื้อของแบบเดินมาหยิบจ่ายตังอะไรเงี้ยต้องลูกค้าต้องการ experience จากที่ร้าน นะครับและในอนาคต อันไม่ไกลจากนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นพวกแว่น VR ในการช้อปปิ้งซึ่งมันก็จะช่วยเปลี่ยน เรื่องของการซื้อพวกเครื่องสำอางและ personal care ด้วย อย่างที่บอกมันอาจจะสามารถลองแล้วก็เห็นได้เลยทั้งที่เราอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ ก็อาจจะทำให้ เหมือนกับมุมมองของการทำพวก personal care เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เขาบอกว่าใน Southeast Asia แล้วก็จีนเนี่ยนะหนึ่งใน persona ที่น่าสนใจมากเลยคือคนเล่นเกมนะคือคนเล่นเกมเนี่ย ในพื้นที่ของเกมเนี่ย มันมีที่ในการทำการตลาดกับคนที่เล่นเกมได้นะครับแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก มีแบรนด์เข้าไปทำเยอะแล้วแหละตอนนี้แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรให้ทำเยอะพวกเกมมันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยมันคืออีกโลกหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็คืออีกกฎหนึ่งของการทำโฆษณาเนาะก็น่าสนใจ นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยอินฟลูเอนเซอร์จะสำคัญมากนะครับจะยังสำคัญอยู่นะฮะแต่ที่น่าสนใจคือจะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น AI อ่ะ เราเคยเห็นในข่าวใช่ไหมฮะเป็นแบบหน้าเหมือนคนเลยนะฮะเหมือนคนทุกอย่างเลยอะแต่ว่าเป็น AI นะฮะอันเนี้ยก็น่าสนใจว่าเอ้ยอาจจะเข้ามา กำหนดทิศทางใหม่ได้นะครับ อันนี้ผมพูดเลยไปถึงว่า อนาคตอาจจะเป็น AI ที่เป็นเหมือนกับคนที่เป็น beauty advisor อ่ะเป็นเหมือนกับแต่ก่อนเป็นเราไปเคาน์เตอร์เครื่องสำอางมีคนมาแนะนำเราใช่ไหมฮะแต่เนี้ยเราอาจจะแบบพูดปุ๊บ อยู่ในมือถือ แล้วก็ตอบเราคนเดียวก็ได้เหมือนเราคุยกับ Siri แบบนั้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้มันเป็น Trend ของโลกอีกแล้วก็คือ อนาคตเนี่ยพวกคำสั่งต่างๆจากมนุษย์เนี่ยมันจะเป็น voice based audio based เยอะนะครับเพราะฉะนั้น พวก touch point ต่างๆที่อยู่ใน เว็บไซต์ในต่างๆก็อาจจะเป็น audio based ซะเยอะนะฮะ แล้วก็น่าสนใจก็คือว่า อีกหน่อยเนี่ยคนจะไม่ค่อยอยากจับอะไร แล้วจริงๆเครื่องสำอางการซื้อเครื่องสำอางของความสวยความงามเนี่ยมันจับของเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็มีแนวโน้มว่าเราจะต้องนำเทคโนโลยีมาเพื่อลดลูกค้าจะได้ไม่ต้องมาสัมผัสของเยอะแม้จะอยู่ในร้านก็ตามนะครับเพราะเขาเชื่อว่าคน จำนวนมากเนี่ยก็จะยังคง ห่วงเรื่องนี้อยู่นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็น Trend ใหญ่ของโลกก็คือเรื่องของ eco ethical ก็คือความรู้สึก ที่เราจะต้องใช้ของอย่างรับผิดชอบนะครับ คนจำนวนมากเนี่ยอยากซื้อของที่ รู้ว่า กระบวนการการผลิต มีของเสียออกมาน้อยนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อยากซื้อของที่ใช้ผลิตภัณฑ์จาก local เยอะๆนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็น ethical interest นะฮะอยากซื้อของที่ บริษัทมีเหมือนกับคล้ายๆกับ ไม่ทำอะไรบางอย่างเขารู้สึกว่ามันผิดจริยธรรมต่างๆนานาพวกนี้ นะฮะ ก็ในนี้ก็ยกตัวอย่างหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นL'Oreal นี่มี โรงงานรีไซเคิลน้ำนะครับที่วอร์ซอแล้วก็ลดปริมาณการใช้น้ำในการผลิตเครื่องสำอางอะไรแบบนี้นะฮะ หรือมันก็มีพวกที่แบบเราสามารถสแกนนะในบางยี่ห้อเนี่ยเราสามารถสแกนดูเรื่องของว่าไอ้ product นี้มันผลิตยังไงต่างๆนะเหล่านี้ นะครับ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องไอ้เรื่องของพวก local เรื่องของ environment เนี่ยนะฮะ คือในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เป็นแบบใช้คำว่าเป็นกิมมิกละนะฮะมันจะกลายเป็นหนึ่งใน ข้อที่ลูกค้าให้ความสำคัญมาก นะฮะ อาจจะเริ่มในประเทศตะวันตกก่อนแต่ว่ามันจะค่อยๆมาที่ประเทศอื่นด้วยนะครับแล้วก็แถบ Southeast Asia นี่ก็เช่นเดียวกัน นะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอันนี้เป็น wellness ละนะครับเป็นเรื่องของ การ retreat ความยุ่งเหยิงของชีวิต นะฮะเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นถ้าเรานึกเร็วๆนี้เป็นกลุ่มพวกกลุ่ม product พวกกลุ่มสปาหน่อยๆนะครับเป็นแบบเทียนหอมนะฮะเป็น น้ำมันนวดนะครับ เป็น ผงขัดตัวนะครับ bubble bath อะไรพวกนี้นะฮะที่มันเป็นแบบ ทำอยู่ที่บ้านอะนะฮะทำอยู่ที่บ้านอะแล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งการ relax แห่งการช้านะครับ keyword ของพวกนี้มันก็คือว่ามีความช้านะฮะมีเรื่องของ mindfulness นะการทำสมาธิความช้า นะครับถ้าเกิดว่าเราไปดู ในตลาดเครื่องสำอางต่างประเทศเราจะเห็นการเอาปรัชญาของสแกนดิเนเวียนพวกนี้เนี่ยนะฮะเอามาใช้ในการขายก็มีเหมือนกันเพราะว่า อย่างที่สแกนดิเนเวียเขาชอบซื้อเทียนหอมกันนะเป็นโซนที่ขายเทียนได้เยอะมากเนี่ย เขาก็จะมีคือเขาก็จะมีมุมที่ใช้ชีวิตแบบนี้ยิ่งคนตอนนี้ชีวิตมันเร็วมากยิ่งขึ้นอยู่หน้าจอมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็เริ่มหาวิธีการ unplug มากขึ้นนะฮะนี่ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะฮะ อนาคตนะครับก็เชื่อว่าตัวการเชื่อมโยงของเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับลูกค้าจะ demand ถ้าเขาต้องการอะไรจากบริษัทจากแบรนด์ในแง่ของเทคโนโลยีเช่น ต้องการคำปรึกษาเรื่องผิวเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว นะครับแล้วก็ ต้องใช้ง่ายต้องมีความเป็นมนุษย์ มากๆนะครับ พูดถึงประสบการณ์ในร้านบ้างนะฮะ ประมาณครึ่งหนึ่งของลูกค้าบอกว่าต่อไปนี้ถ้าจะไปร้านนะฮะก็คือต้อง มีการเพิ่มอะไรบางอย่างที่ร้านที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะไป นะฮะอยากจะไป เพราะว่า ไม่งั้นไปซื้อถ้าไปซื้อเฉยๆก็ซื้อออนไลน์เอาง่ายกว่านะครับแต่ก็มีคนเยอะมากเลยนะบอกว่าเนี่ย ของที่ไม่เคยทำเองเลยเนี่ยพอไอ้ช่วงโควิดต้องทำเองก็รู้สึกว่าทำเองก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วกลุ่มที่คนทำเองเยอะคือ Premium Beauty and Grooming Product พวก ผมย้อมผม ย้อมผมทำสีผม หมักผม ถึงขนาดตัดผม หลายคนตัดผมเป็นละนะฮะตัดผมที่ผมหมายถึงตัดผมผู้ชายนะที่ปกติเนี่ย ผู้ชายตัดผมต้องถ่ายแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ไม่ใช่ของที่ใช้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าก็มีคนที่ ใช้จนเป็นเพื่อนผมบางคนก็ตัดผมเองนะตัดผมเองนะโหดมากเลยนะฮะก็คือ ตัดผมเองนี่คือตัดกับกระจกเลยนะหมายถึงว่าหันเข้ากระจกแล้วตัดเองอย่างนี้เลยนะฮะแบตเตอรี่ไถนะฮะแล้วก็ เป็น skill ที่ได้มาจากโควิดนะฮะ แต่ว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจนะในอย่างเมืองไทยนะบอก 90% ของคนไทยเนี่ยบอกว่าอยากหา product ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอาจจะเป็นเพราะชีวิตที่ประเทศไทยมันยุ่งเหยิงถ้าอยู่เมืองใหญ่คือรถติด นะรถติดก็ต้องทำอะไรให้มันง่ายๆเร็วๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ทำยังไงให้มีความรู้สึกเหมือนได้เกิดการทดลองนะครับมันก็มี product ที่แบบคุณเอาไปมันเหมือนคล้ายๆกล่องน้ำหอมอะแล้วคุณอยากจะเทสน้ำหอมอันไหนเนี่ย มันจะปล่อยกลิ่นออกมาเลยนะฮะมันได้แบบ 20-30 ครั้งนะเพราะฉะนั้นมันก็ผสมน้ำหอมเหมือนคงจะแยกน้ำหอมข้างในแล้วก็ผสมแล้วก็ออกมาเป็นกลิ่นที่เราจะเทสแล้วคุณก็สั่งออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะฮะ อนาคตเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ beyond กว่าเดิมเขาบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยคำว่า luxury เนี่ย จะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อน luxury brand เนี่ยคุณก็นึกชื่อออกมาได้แล้วทำไมแต่เดี๋ยวนี้อีกหน่อย luxury เนี่ยมัน จะเป็นนิยามของแต่ละคนนะครับแล้วบางคนจะบอกว่าจะมองเรื่องของเวลาเนี่ยเข้ามาเป็นมิติสำคัญคือ product ตัวนี้ ใช้เวลาเยอะเฮ้ยฉันมีเวลาไอเนี่ยต้องไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าที่มันอาจจะ มีค่ามากกว่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเวทกันเรื่องเวลาใครที่สามารถทำให้คนประหยัดเวลาได้ก็จะช่วยนะครับ ก็อันนี้เป็นเร็วๆนะจริงๆมันมีดีเทลเยอะมากนะครับในนี้ก็เล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับก็ ตลาดเครื่องสำอางช่วงโควิดพวกเมคอัพเนี่ยโดนไปเยอะนะฮะ แต่ว่าก็น่าจะค่อยๆฟื้นกลับมา ดีขึ้นนะครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย เราก็คิดว่า health and beauty เนี่ยมันเป็น global trend ที่น่าจะเติบโตต่อไปได้อีกนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by Sasi Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว